ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมงวดที่ผ่านมาผมก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับ แนวทางผมพลาดนะ ก็ ไปเน้นเก้าบน <laughs> เน้นเก้าบนเขาไปลงล่างแล้วเน้นที่หลักหน่วยด้วยนะ เพราะว่าหลักหน่วยเขาชนกันที่เลขเก้าตัวเดียว ซึ่งเออมันก็ยังน่าสนใจนะ ชนเก้าถ้าเกิดเราซื้อลอตเตอรี่อ่ะ นะจับถูกแปดเก้ามันก็โอเคไปนะ รอบที่ผ่านมาเก้าเด่นมากเลย อืมผมเน้นให้เก้ายังไงน่าจะมานะ แต่เป็นเน้นบนเขาดันลงล่างไปเลยเป็นแปดเก้านะครับเขาออกไปที่อะไร แปดเก้านะครับแปดเก้าล่างก็ข้างบนห้าสี่สี่ สี่เลขดังก็มาจริงๆนะครับมาเบิ้ลนะแต่บางคน ก็อาจจะผิดหวังนิดนึงถ้าออกห้าสี่ก็คงจะปังแต่ว่าพอมันเป็น ห้าสี่สี่มันก็เลย บางคนอาจจะไม่ชอบเบิ้ลนะอืม ผมเป็นเน้นผมคิดว่าหน้าแปดที่ผมเคยบอกว่าอยู่ว่าสี่น่าจะมาล่างเก้าน่าจะบนแต่ไปสลับกันหมดเลยกลายเป็นเก้า เก้าออกล่างด้วยหลักหลักหน่วยมันเต็มด้วยแล้วก็มาที่ อะไรสี่มาบนแทนอีกสลับกับของผมอ่ะ สำหรับคลิปแรกของปีเนาะปีนี้เนาะ คลิปแรกของปีนี้เดี๋ยวจะเอาสูตรนี้มาให้ดูเพราะว่า สูตร หลักหน่วยสเลเตของผมเจ็ดตัวมันหลุดนะ เออมันหลุด มันไปชนเก้ากับสูตรนี้มันไปออกล่างแทนแต่ว่า อีกตัวหนึ่ง มันเข้าไอตัวนี้ เลขสี่ไอสูตรนี้มันหลุดมาเข้าสี่นะครับ ไอเนี้ยลงล่างแต่สี่อ่ะดันมาที่ ตัวนี้เข้านะครับชุดสองตัวนี้ก็เลยเอามาฝาก อาจจะมาอีกนะครับอาจจะหลุดงวดนี้ที่ชนแล้วไม่มานะหลังจากที่เดินยาวนะครับแต่รอบนี้มาดูซิว่ามันจะมาไหม ตัวชนไม่ไม่โดนนะครับเข้าสูตรเดียวนะหลักหน่วยเข้าที่เลขสี่นะครับก็ยังเข้าอยู่นะเออ <laughs> เป็นเน้นหน่วยบนเก้ามาล่างแทนนะเอารอบนี้มาดูตัว ไหนเขาจะชนนะครับ อันหนึ่งอ่ะมาดูสูตรนี้ต่อกันเลยสูตรชนนะครับชนจะสองตัวหรือจะตัวหนึ่งนะครับ รอบนี้หวยรัฐบาลไทยน่าจะออกวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับวันที่สิบหกนั้นตรงวันครูนะครับก็เลื่อนไปออกสิบเจ็ดมกราปีหกเจ็ดแทนนะครับผม ปีใหม่นะอ่า อ่ามาดูสูตรสเลเตก่อนที่ได้เจ็ดตัวนะไม่รู้รอบนี้จะมาหรือเปล่ารอบที่แล้วหลุด ไปหลอกไปออกล่างแทนนะครับก็ใช้นี่แหละตำแหน่ง สุดท้ายเลยหมุนครั้งที่สี่นะครับหน่วยครั้งที่สี่บวกด้วยสามคงที่นะครับหก เจ็ด แปด เก้าจะได้เลขหกตัวก็คือเก้านะครับตัวแรกหก เจ็ด แปด เก้านะ เก้าบวกทีละสาม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่ะได้เจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าเซเลเตเก้าสองห้าแปดหนึ่งสี่เจ็ด ส่วนสูตรตัวนี้ อ่าสูตรนี้ที่รอบที่ผ่านมา อ่างวดก่อนชนเจ็ดมาเจ็ดรอบนี้ชนเก้าลงล่างซะงั้นนะครับเลขสี่ไม่ชนนะก็สูตรเซเลเตผิดนะก็เลยไม่ชน <laughs> อ่ะสูตรนี้ได้อะไรนะครับใช้ตำแหน่งนี้เนาะหน่วยสิบร้อยพันพันบวกด้วย ร้อยครั้งที่สามกับร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับโอเคนะ พันบวกร้อยครั้งที่สามบวก ร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวก สี่เป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหกนะครับก็จะได้ สองตัวก็คือเลข หก แล้วก็บวกอีกห้าแต้มนะครับ นี่ บวกอีกห้าแต้มนะครับตรงนี้แล้วก็บวกอีกห้า หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งนะ หกกับหนึ่งจะมาไหมหลักหน่วย รอบนี้จะชนกันแล้วมาที่ มาที่ หน่วยบนหรือหน่วยล่าง <laughs> อ่าลุ้นหน่วยบนให้เดินต่อนะครับ อ่ะมาดูสองสูตรนี้ชนอะไรเก้าเฮ้ยหกเลยเอาดูตัวนี้ก่อนจะง่ายกว่าหกมีไหมไม่มีหนึ่ง ชนตัวเดียวนะครับก็คือเลข หนึ่งรอบนี้ จะมาที่ตัวไหน หรือว่าสูตรสเลเตผมจะหลุดสองงวดติดเลยนะครับบนถ้าหลุดสองงวดติดก็จะกลายเป็นหกมานะครับตอนนี้เรามองที่หกกับหนึ่งไว้ก่อนนะ นี่บวกห้านะครับ มารอบนี้หลักหน่วยก็คือเลข หนึ่ง ลุ้นมาที่บนหรือล่าง เลขหนึ่ง ชนกันที่ตัวเดียวนะครับรอบนี้ นะครับ หน่วยบนวันที่สิบเจ็ด มกราชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ จะมาไหม ลุ้นให้มาบนอ่าตอนนี้หลักหน่วยถ้าสูตรนี้ผมยังเดินต่อนะก็เดินยาวหลายงวดอยู่นะครับ หกกับหนึ่งตอนนี้ผมให้มองไว้ก่อนนะครับ อ่ะก็จะเน้นหน่วยบน ตอนนี้ หน่วยบน ที่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ หกเจ็ด ก็จะได้ตัวเด่นอยู่ตัวเดียวตัวแรกนะครับ ตัวแรกนะ ผมให้วิธีเลขนี้ก็ที่ชนกันนะครับ หนึ่ง นะครับ รองไปที่ หกนะ มีตัวรองด้วยนะเผื่อเข้ามาเหมือนรอบที่แล้วชนเก้า เก้าลงล่าง หกขึ้นบนนะครับ อ่ะรอบนี้ลองมองไปที่หนึ่งกับหกจะมาบนหรือล่างนะครับ โอเคเน้นตัวชนไว้ก่อนเลยหก ซื้อลอตเตอรี่นะครับเน้นหนึ่งกับหกนะ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับผมขอดูหน้าจอนิดนึงอ่ะ นี่ตัวรองนะครับ เน้นไปที่หนึ่ง รองไปที่หก นะครับ ถ้าซื้อลอตเตอรี่นะก็จับ อ่ะตอนนี้ถ้าเลขสองตัวนี้สูตรนี้เดินต่อนะ ก็ยังน่ามองอยู่นะครับ นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง นี่ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หก ซื้อลอตเตอรี่นะตอนนี้ผมให้ เอ็กซ์ หนึ่ง กับ เอ็กซ์ หก ไปดูสูตรอื่นว่ามันจะมีอะไรที่น่าติดตามนะครับ เนาะตอนนี้ให้มองไว้ที่หนึ่งกับ หกก่อนเพราะสูตรนี้ของผมยังเดินต่อนะ ใครไปทำดูมันก็เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับ เก้ากับสี่นี่นะรอบที่ผ่านมาเก้ากับสี่มาที่สี่ เก้าลงล่างนะครับตัวชน ถ้าสูตรสเลเตผมหลุดลงล่างอีกนี่ก็ อืมอืม <laughs> นะก็ให้ลองไปที่นี่รอบที่ผ่านมาผมไม่ได้จับตัวรองให้นะครับมันเป็นเน้นตัวเดียวเลยเก้านะ ก็ไม่ได้ลองให้สี่นะครับโอเครอบนี้ผมให้หนึ่ง ผมให้หนึ่งนะครับ รองไปที่หกนะครับสำหรับบนรอบนี้หนึ่งรองหก อ่ะ หรือจะมาเจ็ดหก ต้อนรับปีใหม่คงไม่ใช่นะ <laughs> อ่าหนึ่งหนึ่งก็ได้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดผมคิดว่าน่าจะดังอยู่นะเพราะว่ามัน เพราะว่าวันครูคือวันที่สิบหกนะ ครูที่สิบหกมีแน่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่เขาอาจจะ มีอั้นนะนะครับ คนน่าจะซื้อเยอะนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับ เออแล้วได้เลขหนึ่งด้วยอ่าน่าน่าสนใจนะครับรอบนี้จะมาใกล้เคียงกันหรือเปล่า โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งแต่งวดก่อนเข้างวดนี้ ผมเน้น เน้นตัวเดียวพลาดผมเน้นเก้าบนดันลงล่างไปซะงั้นนะครับ เออคิดว่าสี่จะมาล่างไม่มาบนทั้งสองตัวเลยสี่ อ่ะรอบนี้ผมให้หนึ่งกับหกไว้ก่อนไว้พิจารณาเดี๋ยวสูตรอื่นจะตามมานะครับผมรอบนี้ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงปังนะครับ ทุกคนนะครับสวัสดีครับ